กีฬาต้านยาเสพติดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะครับจัดที่สวนสุขภาพตำบล อ่าเรียบร้อยครับ
ขณะนี้นะครับผลสกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ยิงผ่านไปแล้วทีมฝั่งละสองคนนะครับผู้เล่นคนที่สามนะครับของหนองผักแว่นหนองผักแว่นว่าไงว่าไงว่าไงครับเข้าไม่เข้าไม่เข้านะครับ หนองผักแว่นนะครับไม่เข้านะครับ ต่อไปผู้เล่นของ หนองฟ้านะครับหนองฟ้าขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้หนองฟ้ายิงนะครับ ต่อไปหนองผักแว่นนะครับว่าไงครับหนองผักแว่น ไอตัวเล็กตัวเล็กพริกขี้หนูว่าไงว่าไง ไม่เข้านะครับ ผลสกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับยิงไปแล้วฝั่งละสามคนนะครับ ผู้เล่นหนองฟ้าคนที่สี่ คนที่สี่ว่าไงครับ ผู้เล่น ของหนองผักแว่นนะครับยิงไปแล้วนะครับยิงซ้ำไม่ได้นะครับ ผู้รักษาประตูว่าไงผู้รักษาประตู ขอยิงเองนะครับ หุ่นล่ำบึกเลยนะครับ ว่าไงครับ ตัวต่อตัวน้องผักแว่นน้องผักแว่นเรียบร้อย นะครับขณะนี้นะครับหนองฟ้านำอยู่ที่สอง